สวัสดีมหกเอ่อมห้านะครับทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับเราพูดถึงโครงสร้างของเซลล์ประสาทนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดใช่ไหมครับของระบบประสาทนะฮะแล้วเราก็รู้นะครับมาว่าการทำงานของกระแสประสาทนั้นนะครับเกิดจากการทำงาน โดยการสร้าง กระแสไฟฟ้าขึ้นมานะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าการเกิดกระแสไฟฟ้านะครับหรือการถ่ายทอดสัญญาณประสาทนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็จะเป็นเนื้อหาในคลิปนี้นะครับคือ การทำงานของเซลล์ประสาทนะครับ ทีนี้อันนี้ทบทวนนะครับจากครั้งที่แล้วเราจะเห็นว่า เซลล์ประสาทของเราเนี่ยนะครับจะมีการ เชื่อมต่อกับหน่วยรับความรู้สึกใช่ไหมครับที่บริเวณหน่วยรับความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นหน่วยรับความรู้สึกจากภายนอกใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นผิวหนังใช่ไหมครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับเซลล์ประสาทพวกนี้ ก็จะเชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทประสานงานนะฮะที่อยู่บริเวณสมองแล้วก็ไขสันหลังจากนั้นนะครับก็จะสั่งการนะครับผ่านเซลล์ประสาทสั่งการไปยังหน่วยปฏิบัติงานใช่ไหมครับเพื่อให้เกิดการตอบสนองหรือเกิดพฤติกรรมต่างๆขึ้นมานั่นเองนะครับ ในส่วนของ เซลล์ประสาทนะครับการเกิด จะสามารถทำงานได้เนี่ยนะครับก็เกิดจากการที่มีกระแสประสาทเกิดขึ้นนะครับซึ่งคำว่ากระแสประสาทนะในภาษาอังกฤษเรียกว่า nerve impulse นะครับ ซึ่งการเกิดกระแสประสาทเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยกลไกอยู่สามส่วนหลักๆนะครับอันแรกก็คือการเกิดกระแสประสาท เสร็จแล้วก็ไปสู่การนำกระแสประสาทและการถ่ายทอดกระแสประสาทซึ่งเราจะดูกันในคลิปนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่ากระแสประสาทคืออะไรนะครับกระแสประสาทนะครับก็คือสัญญาณเคมีไฟฟ้านะฮะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทหรือเราอาจจะเรียกว่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ก็ได้นะครับทีนี้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ล่ะคืออะไรและมีวิธีการวัดยังไงนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์นะครับก็คือค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าโดยได้จากผลต่างของศักย์ไฟฟ้าณสองตำแหน่งใดๆนะครับจากภาพนี้เราจะเห็นว่าเขามีการนะครับนำไมโครอิเล็กโทรดนะครับเสียบเข้าไปภายในของเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทนะครับเราเห็นตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้นะครับเสียบเข้าไป อีกปลายด้านหนึ่งครับของไมโครอิเล็กโทรดนะครับก็เสียบอยู่ด้านนอกของเซลล์ประสาทนะครับแต่ที่ด้านนอกนะฮะทีนี้ก็อ่านค่าออกมานะครับก็พบว่าค่าที่ได้เนี่ยนะครับมีค่าอยู่ประมาณลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์นะครับ อันนี้คือค่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์นะครับของเซลล์ประสาท นี้เรามาดูกันว่า แล้วทำไมนะครับค่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์น่ะมันถึงติดลบนะครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนนะครับในความรู้ม สี่ นะครับก็คือเรื่องเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ เราจะพบว่าโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยนะครับมีโครงสร้างเป็นฟอสโฟลิพิด bilayer ใช่ไหมครับ เป็นฟอสโฟลิพิดเห็นไหมครับเรียงกัน สอง ชั้นเนาะ อันเนี้ยชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้อีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ เป็นฟอสโฟลิพิดนะครับ แล้วที่ฟอสโฟลิพิดเนี่ยนะครับก็จะมีโปรตีนต่างๆแทรกอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งโปรตีนเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ผ่านใช่ไหมครับของไอออนหรือสารต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการควบคุมนะครับปริมาณของไอออนแล้วก็สารต่างๆที่จะผ่านเข้าออกเซลล์นะครับ ทีนี้ภายในเซลล์เนี่ยนะครับ มันจะมีสารอินทรีย์ต่างๆนะครับเป็นจำนวนมากอย่างเช่นพวกโปรตีนหรือกรดนิวคลีอิกนะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะมีประจุเป็นลบนะครับ ก็ทำให้ศักย์ไฟฟ้านะครับภายในเซลล์เนี่ยมีประจุเป็นลบ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกระบวนการหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ศักย์ไฟฟ้าภายในเซลล์นะครับค่อนข้างที่จะคงที่นะครับประมาณลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์คือกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะครับซึ่งกระบวนการนี้ต้องใช้พลังงาน ดังนั้นเราจะเห็นว่าโครงสร้างของเซลล์ประสาทเนี่ยก็จะมีไมโตคอนเดรียอยู่เยอะนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนเราที่เราจะไปดูกระบวนการเรามาดูกันก่อนว่าโปรตีนนะครับที่แทรกอยู่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยที่เกี่ยวข้องนะครับกับการทำงานของเซลล์ประสาทหรือการเกิดกระแสประสาทนี้มีอะไรบ้างนะครับ โปรตีนนะครับที่เกี่ยวข้องก็จะมีอยู่สองแบบนะครับหลักๆก็คือแบบที่ไม่มีประตูนะครับพูดง่ายๆเป็นแบบช่องโล่งๆนะครับเป็นโปรตีนที่เป็นช่องโล่งๆอีกแบบนึงครับก็คือเป็นช่องที่มีประตูปิดนะครับแล้วทั้งสองแบบนี้นะครับก็จะมีอยู่สองชนิดก็คือช่องโซเดียมนะครับกับช่องโพแทสเซียมนะ <coughs> อ่ะทีนี้มาดูกันก่อนนะครับว่าช่องโซเดียมเนี่ยนะครับที่มีประตูนะครับที่เราเรียกว่า voltage gated sodium ion channel เนี่ยนะครับเป็นยังไง ซึ่งสถานะของช่องที่มีประตูปิดนี่นะครับของช่องโซเดียมจะมีอยู่สามสถานะนะครับสถานะแรกก็คือสถานะที่ปิดนะครับแล้วก็พร้อมใช้งาน อันนี้จะพบในระยะพัก ถัดมาครับคือสถานะเปิดครับเมื่อได้รับการกระตุ้น เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นนะครับช่องนี้จะเปิดออกนะครับประตูจะเปิดออก และสถานะที่สามนะครับสถานะสุดท้ายก็คือปิดนะครับแบบไม่พร้อมใช้งานที่เรียกว่า inactivation นะครับแต่ว่าสถานะนี้นะลูกจะเปิดได้นะครับจะเปลี่ยนเป็นปิดแบบพร้อมใช้งานได้ก็คือกลับมาที่ตรงนี้นะครับเมื่อศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ลดต่ำลงกว่าปกติก็คืออยู่ในระยะ hyperpolarization ซึ่งเราจะดูกันต่อไปนะครับ อ่ะส่วนช่องโพแทสเซียมนะครับลูกเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็จะสามารถเปิดได้นะครับเมื่อถูกกระตุ้นนะครับในกรณีที่มีประตูนะลูกเนาะ อ่ะทีนี้มาดูกันก่อนนะครับว่า ในขณะที่เซลล์ประสาทไม่ได้ถูกกระตุ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและทำไมมันจึงทำให้ศักย์ไฟฟ้ามีค่าเป็นลบนะครับ ก็คือลบอยู่ที่ประมาณลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์เนาะ จากภาพนี้นะครับลูกเราจะเห็นว่ามันมีช่องหลักๆอยู่สามช่องนะครับช่องแรกครับเนี่ย สีส้มๆเนี่ยนะครับเป็นโปรตีน ที่ทำหน้าที่ให้เกิดกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม อันนี้คือภายนอกเซลล์นะครับสีฟ้าๆส่วนสีส้มนี่คือภายในเซลล์เราจะเห็นว่าในระยะพักกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มครับจะทำหน้าที่ปั๊มเอาโมเลกุลของโซเดียมนะครับหรือไอออนของโซเดียมเนี่ยนี่นะหนึ่ง สอง สามออกไปข้างนอกครับทีละสาม โซเดียมไอออนมีประจุเป็นบวกนะครับ และในขณะเดียวกันครับก็จะเอาโพแทสเซียมไอออนนี่นะครับที่เป็นรูป คล้ายๆรูปดอกจิกเนี่ยนะครับตัวนี้นะ เข้ามาภายในเซลล์ทีละสอง โพแทสเซียมไอออนก็มีประจุเป็นบวกนะครับเพราะนั้นเห็นไหมสังเกตไหมเอาโซเดียมออกทีละสาม เอาออกบวกสามแต่เอาเข้าแค่บวกสอง เพราะนั้นเป็นไงครับ ติดลบไหมก็ขาดทุนเนาะเหมือนเราให้เพื่อนยืมเงินไปสามบาทแล้วเพื่อนคืนมาให้สองบาทเนี้ยเราก็ขาดทุนก็จะติดลบติดลบไปเรื่อยนะครับ แล้วเนี่ยแหละครับที่ทำให้ศักย์ไฟฟ้ามีค่าเป็นลบแต่ในขณะเดียวกันนะครับในระยะพักเนี่ยประตูโซเดียมนะครับรวมถึงประตูโพแทสเซียมก็ยังเปิดอยู่นะเห็นไหมทำให้ไอออนใช่ไหมครับของโซเดียมที่ปกติถ้าในระยะพักเนี่ยโซเดียมจะอยู่ข้างนอกเซลล์เยอะเห็นไหมสีฟ้าจะอยู่เยอะกลมๆสีฟ้า มันก็จะเคลื่อนที่ผ่านโปรตีนตัวนี้ครับเข้ามาข้างในได้ เคลื่อนที่ผ่านความเคลื่อนที่ตามความเข้มข้นนะครับถ้านักเรียนจำได้ตอนม สี่เนาะที่เราเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของสารนะครับ สารก็จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปความเข้มข้นต่ำใช่ไหมข้างนอกมีโซเดียมสูงโซเดียมก็จะแพร่เข้ามาข้างในเช่นเดียวกันโพแทสเซียมครับข้างในเยอะก็จะแพร่ไปข้างนอกนะครับแต่มันก็ยังสู้กระบวนการนี้ไม่ได้นะครับโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะที่จะปั๊มเอาโซเดียมออกทีละสามแล้วก็โพแทสเซียมไอออนเข้ามาทีละสองนะครับรวมถึงภายในเซลล์ก็มีโปรตีนมีพวกกรดนิวคลีอิกที่มีประจุเป็นลบนะครับก็ทำให้ศักย์ไฟฟ้า ติดลบนั่นเองนะ อ่าทีนี้นะครับเรามาดูกราฟนี้นะครับกราฟการเกิด กระแสประสาทนะครับซึ่งหลักๆนะลูกก็จะมีอยู่ห้าระยะด้วยกันนะครับระยะแรกครับระยะที่หนึ่งเนี่ยนะครับสีแดงนี่นะระยะที่หนึ่งอันนี้นะครับเราเรียกว่าระยะพักเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับระยะพักจะมีกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเกิดขึ้น โอเคนะทำให้โซเดียมอยู่ข้างนอกเซลล์เยอะ โพแทสเซียมอยู่ข้างในเซลล์เยอะนะครับ อันนี้นักเรียนต้องจำนะครับ concept นี้ โซเดียมอยู่ข้างนอกเยอะ โพแทสเซียมอยู่ข้างในเยอะ ทีนี้เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นนะครับ จะทำให้ช่องโซเดียมแบบที่มีประตูปิดนะครับนะเนี่ยดูนี้ตัวนี้นะครับ เปิดออก แน่นอนเมื่อช่องโซเดียมเปิดออกเกิดอะไรขึ้นครับ โซเดียมอยู่ข้างนอกเยอะใช่ไหมตอนระยะพัก โซเดียมก็จะไหลเข้ามาภายในเซลล์ ช่วงแรกครับ depolarization ช่วงแรกเนี่ยนะเอ่อช่องมันจะยังไม่เปิดเยอะนะ แต่เมื่อถึงถูกกระตุ้นนะครับศักย์ไฟฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งจากลบเจ็ดสิบตรงนี้ใช่ไหม มาถึงลบห้าสิบมิลลิโวลต์ครับ ระยะนี้เรียกว่าระยะ threshold โอเคไหมเอ่อช่องโซเดียมเนี่ยลูก มันจะเปิดออกเกือบทั้งหมดเลยนะครับอ่าดูภาพนี้เห็นไหม ที่มันยังปิดอยู่มันจะทยอยเปิดออกหมดเลยครับ แน่นอนเมื่อมันเปิดออกมากๆครับ โซเดียมก็จะไหลพรั่งพรูเข้ามาภายในเซลล์อย่างรวดเร็ว โซเดียมไอออนมีประจุเป็นบวกใช่ไหมเห็นไหม บวกเข้ามาเยอะๆครับ ค่าศักย์ไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นบวกขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงประมาณบวก สามสิบ มิลลิโวลต์นะครับ เห็นไหม โซเดียมมีประจุเป็นบวกใช่ไหม บวกไหลเข้ามาภายในเซลล์เยอะๆ ก็เป็นไงครับทำให้ศักย์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงประมาณบวก สามสิบ มิลลิโวลต์ ตรงจุดนี้ครับ ก็จะทำให้เกิด action potential หรือเกิดกระแสประสาทส่งไป action potential นะครับ หรือกระแสประสาทส่งออกไป โอเคนะ เหมือนเดือนแรกเห็นไหมต้นเดือนเราได้เงินมาใช่ไหมครับ เยอะๆเลยใช่ไหมครับ เป็นบวกชีวิตดี ทีนี้จากนั้นครับ เมื่อเกิดกระแสประสาทส่งไปแล้วนะครับ ช่องโซเดียมที่มีประตูเนี่ยก็จะปิด ส่วนช่องโพแทสเซียมครับจะเปิด จำระยะพักได้ไหม ในระยะพักเนี่ยครับ โพแทสเซียมอยู่ข้างในเซลล์เยอะ โซเดียมอยู่ข้างนอกเซลล์เยอะ เมื่อช่องโพแทสเซียมเปิดครับ โพแทสเซียมไอออนที่อยู่ภายในเซลล์เยอะๆเนี่ยก็จะไหลพรั่งพรูไปข้างนอก ในขณะเดียวกันตัวนี้มันปิดถูกต้องไหมโซเดียมก็ไหลเข้ามาไม่ได้แล้ว โพแทสเซียมก็ไหลพรั่งพรูไปข้างนอกเรื่อยๆใช่ไหมครับทำให้ศักย์ไฟฟ้ามันค่อยๆลดลงตรงเส้นสีเขียวนี้นะครับ เราเรียกระยะนี้ว่าระยะ repolarization และมันจะลดต่ำลงไปเรื่อยครับ จนต่ำกว่าระยะพักอีก เราเรียกว่าระยะ hyperpolarization ซึ่งเมื่อถึงระยะ hyperpolarization นี่แหละครับ ก็จะทำให้ช่องโซเดียมที่มีประตูปิด รวมถึงโพแทสเซียมที่มีประตูปิดเนี่ย ก็จะกลับเข้าสู่ในสถานะปิด เพื่อพร้อมที่จะใช้งาน หรือพร้อมที่จะถูกกระตุ้นแล้วก็เกิดกระแสประสาทต่อไปนะครับ อันนี้คือระยะต่างๆนะครับของการเกิดกระแสประสาทนะ โอเคเนาะ ทีนี้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนักเรียนดูวิดีโอนี้นะครับ อีกนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราดูวิดีโอกัน
ในภาวะปกติที่เซลล์ประสาทยังไม่ถูกกระตุ้น ความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างเยื่อเซลล์ด้านในและด้านนอก มีค่าประมาณลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ ซึ่งเป็นศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์
อ้อขออภัยนะครับ เดี๋ยวใหม่เนาะอ่ะ เดี๋ยวใหม่นะครับ กลับไปนิดนึง อ่าโอเคครับ
ในภาวะปกติที่เซลล์ประสาทยังไม่ถูกกระตุ้น ความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างเยื่อเซลล์ด้านในและด้านนอก มีค่าประมาณลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ ซึ่งเป็นศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ระยะพัก เซลล์ประสาทจะรักษาความต่างศักย์ไฟฟ้านี้ไว้ตลอดเวลาโดยการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ซึ่งในระหว่างนี้ ช่องโซเดียมที่มีประตู และช่องโพแทสเซียมที่มีประตูที่เยื่อหุ้มเซลล์ของแอกซอนยังคงปิดอยู่ เมื่อมีการกระตุ้น จะทำให้ช่องโซเดียมที่เดนไดรต์เปิด โซเดียมไอออนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นประจุบวก เคลื่อนเข้าเยื่อหุ้มเซลล์ เกิด depolarization ซึ่งประจุบวกดังกล่าวจะแผ่ไปยังบริเวณใกล้เคียง
เมื่อประจุบวกถึงแอกซอน จะทำให้เกิด depolarization ที่แอกซอน และถ้าความต่างศักย์ที่เปลี่ยนไปถึงระดับ threshold จะทำให้ช่องโซเดียมที่มีประตูเปิด โซเดียมไอออนจำนวนมากเคลื่อนเข้าสู่เซลล์ เกิด depolarization อย่างรวดเร็ว ทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เปลี่ยนจากลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์เป็นประมาณบวกสามสิบมิลลิโวลต์
ต่อมาช่องโซเดียมที่มีประตูส่วนใหญ่เริ่มปิดแบบไม่พร้อมใช้งาน โซเดียมไอออนไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้อีก แต่ในขณะเดียวกัน ช่องโพแทสเซียมที่มีประตูจะเปิด ทำให้โพแทสเซียมไอออนผ่านออกไปนอกเซลล์ ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์มีค่าบวกลดลง และกลายเป็นค่าลบในที่สุด เรียกว่า repolarization หลังจากเกิด repolarization ช่องโซเดียมที่มีประตูจะเปลี่ยนจากสถานะปิดแบบไม่พร้อมใช้งาน เป็นปิดแบบพร้อมใช้งาน ทำให้โซเดียมไอออนยังคงไม่สามารถผ่านเข้าสู่เซลล์ได้ ส่วนช่องโพแทสเซียมที่มีประตูที่ยังคงเปิดอยู่ จะทยอยปิดลงอย่างช้าๆ ทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์มีค่าเป็นลบมากกว่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ระยะพัก เกิดเป็น hyperpolarization และเมื่อช่องโพแทสเซียมที่มีประตูนี้ปิดสมบูรณ์ ค่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์จะกลับเข้าสู่ระยะพัก
อ่าโอเคนะครับเนาะ หลังจากที่เราดูวิดีโอไปแล้วนะครับ ก็น่าจะพอให้เราเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการเกิดกระแสประสาทได้มากขึ้นนะลูกนะอ่ะทีนี้นะครับมีคำถามนะลูกเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเมื่อกระแสประสาทมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยบริเวณจากบริเวณที่ถูกกระตุ้น มันจะสามารถกระตุ้นให้เกิดกระแสประสาทในบริเวณใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับได้หรือไม่อย่างไร สมมุติว่าตรงนี้เนาะรับสัญญาณมาให้ไม่เกิดตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแล้วมันจะเกิดบริเวณใกล้เคียงส่งต่อต่อไปได้ยังไงนะครับการเกิดกระแสประสาทเนี่ยนะครับมันเกิดจากการเหนี่ยวนำประจุไฟฟ้านะครับซึ่งมันสามารถเหนี่ยวนำประจุไฟฟ้าในบริเวณที่มันใกล้เคียงกันได้แบบจุดต่อจุดนะครับเพราะนั้นกระแสประสาทที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะสามารถเหนี่ยวนำให้จุดต่อไปเนี่ยมันเกิดกระแสประสาทหรือเกิด action potential ต่อไปเรื่อยจนถึง axon ได้นะครับอย่างเช่นดูภาพนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมครับจุดที่หนึ่งใช่ไหมครับตรงเนี้ยเป็นจุดที่เกิด action potential จากนั้นครับมันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำในบริเวณใกล้ๆครับก็คือจุดที่สองเห็นไหมครับจากนั้นจุดที่สองก็จะเหนี่ยวนำบริเวณใกล้ๆให้เกิดกระแสประสาทขึ้นอีกก็คือจุดที่สามถัดไปเป็นจุดที่สี่เห็นไหมครับเกิดไปเรื่อยใช่ไหมครับจนกระทั่งถึงปลายแอ็กซอนแล้วก็ส่งต่อไปนะครับโอเคนะ อ่าเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนักเรียนดูภาพนี้นะครับอันนี้คือภาพการนำกระแสประสาทในแอ็กซอนที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้มนะครับจะเห็นว่ามันจะเกิดการเหนี่ยวนำแบบจุดต่อจุดแล้วก็ค่อยๆเกิดไปเรื่อยมันจะเกิดได้เฉพาะบริเวณใกล้เคียงกันเท่านั้นนะครับอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหม นักเรียนสังเกตประจุนะครับ ภายในบริเวณนี้ที่เกิด action potential สีเขียวเนี่ยภายในจะมีประจุเป็นบวกเห็นไหมครับเนื่องจากโซเดียมไหลเข้ามาภายในเซลล์ใช่ไหมทำให้เกิด action potential จากนั้นเมื่อมันเกิดตรงนี้แล้วครับมันก็จะส่งต่อสัญญาณเนี้ยเหนี่ยวนำให้จุดต่อไปเกิดขึ้นมา เห็นไหมมันก็มาที่ภาพที่สองใช่ไหมครับตรงนี้ ช่องโพแทสเซียมก็จะเปิดโพแทสเซียมก็ไหลออกประจุไฟฟ้านะครับ ก็จะเริ่ม ลดลงนะครับแล้วทำให้ประจุไฟฟ้าภายในเซลล์นี่เป็นลบใช่ไหมครับจากนั้นตรงบริเวณนี้ลูกเห็นไหมสังเกตนะครับประจุไฟฟ้าภายในเซลล์ก็จะเป็นบวกเนื่องจากเกิด action potential โซเดียมไอออนพรั่งพรูเข้ามาภายในเซลล์มันก็จะเกิดแบบนี้ไปเรื่อยใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะกลับเข้าสู่ระยะพัก ตรงนี้ hyperpolarization ตรงนี้เกิด action potential นะครับอันนี้ในกรณีที่ไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์เออไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้มแอ็กซอนโอเคนะครับ ทีนี้ในกรณีที่มีเยื่อไมอีลินหุ้มแอ็กซอนล่ะเห็นไหมครับ เหมือนที่เราคุยกันไปแล้วใช่ไหมครับในเรื่องโครงสร้างของเซลล์การเกิดกระแสประสาทจะเกิดแบบกระโดดใช่ไหมเห็นไหมสมมติว่าเกิดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะกระโดดผ่านเยื่อไมอีลินเพราะเยื่อไมอีลินมีคุณสมบัติเป็นฉนวนใช่ไหมครับ ตรงบริเวณ Node of Ranvier เนี่ยครับเป็นบริเวณที่เกิด action potential เพราะว่ามีช่องโซเดียมช่องโพแทสเซียมไอออนต่างๆอยู่เยอะมากนะครับการเกิดจะเกิดได้ที่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็เกิดต่อเนื่องไปเรื่อยกระโดดไปกระโดดไปเพราะฉะนั้นการกระโดดไปแบบนี้ครับมันก็จะทำให้การส่งกระแสประสาทเกิดได้เร็วขึ้นนะครับ ในกรณีของ แอกซอนนะครับที่ไม่มีเยื่อไมลินหุ้มเนี่ยการความเร็วในการนำกระแสประสาทนะลูกนะจะขึ้นอยู่กับ ขนาดนะครับของแอกซอน แอกซอนที่มีขนาดใหญ่นะครับจะสามารถนำกระแสประสาทได้เร็วกว่าแอกซอนที่มีขนาดเล็กในกรณีที่มีที่ไม่ที่ไม่มีเยื่อไมลินหุ้มนะมันจะ แปรผันตามขนาดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความต้านทานครับของการเคลื่อนที่เนาะของไอออนนะครับมันจะแปรผกผันกับพื้นที่ตัดขวางของเส้นใยประสาท โอเคนะ ความต้านทานนะครับของการเคลื่อนที่ของไอออนจะแปรผกผันกับพื้นที่ตัดขวางของเซลล์ประสาทเพราะฉะนั้นแอกซอนที่มีขนาดใหญ่ครับนะหน้าตัดใหญ่พื้นที่ตัดขวางใหญ่ก็จะใหญ่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น การเคลื่อนที่นะครับก็จะทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเองโอเคนะ ทีนี้คำถามครับถามว่าในกรณีของแอกซอนที่ไม่มีเอ่อที่มีเยื่อไมลินหุ้มกับแอกซอนที่ไม่มีเยื่อไมลินหุ้มที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากัน จะมีความเร็วในการนำกระแสประสาทเท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใดเท่ากันไหมครับ แน่นอนไม่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะว่าแอกซอนที่มีเยื่อไมลินหุ้มการนำกระแสประสาทก็จะเกิดเร็วกว่าเพราะว่ามันเกิดแบบก้าวกระโดดนะครับโอเคนะ ทีนี้ พอ กระแสประสาทเคลื่อนที่ไปถึงปลายแอกซอนแล้วนะครับมันจะมีการส่งต่อกระแสประสาทเนี่ยไปยังเซลล์ต่อไปได้ยังไงโอเคนะครับจากภาพนี้นะลูกนักเรียนจะเห็นว่า เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์เนี่ยนะครับมันจะมีจุดที่เชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทอื่นนะครับ ตรงตรงการการที่มันมาเชื่อมต่อกันนะครับที่ไม่ได้แนบชิดนะไม่ได้แนบชิดเลยมีช่องว่างเราเรียกว่ามันมาไซแนปกันนะอันนี้คือปลายแอกซอนใช่ไหมของเซลล์ประสาทหนึ่งอันนี้คือปลายเดนไดรต์ใช่ไหมครับของอีกเซลล์ประสาทหนึ่ง <coughs> มาไซแนปกันนะ อ่าทีนี้ถ้าเราจะขยายออกมาครับ เราจะเรียกว่าตรงนี้ตรงปลายแอกซอนนี่นะเราเรียกว่าเซลล์ประสาทก่อนไซแนปนะครับ ตรงปลายเดนไดรต์เรียกว่าเซลล์ประสาทหลังไซแนปเราจะเห็นว่าครับเมื่อมีกระแสประสาทใช่ไหมครับเดินทางมาถึงปลายของแอกซอน <coughs> กระแสประสาทเนี่ยครับก็จะไปกระตุ้นให้ แคลเซียมไอออนนะครับ เกิดการไหลเข้ามาภายในเซลล์อันนี้คือช่องแคลเซียมไอออนนะไหลเข้ามาภายในเซลล์ แคลเซียมไอออนนี้นะครับลูกมันก็จะไปกระตุ้นให้ถุงที่บรรจุสารสื่อประสาทอยู่ถุงเขียวๆนี่นะเคลื่อนมารวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็ปล่อยสารสื่อประสาทออกมาซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า exocytosis เนาะถ้าม สี่ นักเรียนจำได้นะครับ พอปล่อยสารสื่อประสาทออกมาเห็นไหมครับภายในช่องไซแนปนี้หรือ synaptic cleft สารสื่อประสาทนี้ครับก็จะไปจับกับตัวรับหรือ receptor นะครับที่แอ็กซอนหรือเซลล์ประสาทหลังไซแนป จากนั้นก็จะกระตุ้นให้เกิดกระแสประสาทต่อไป โอเคนะครับเนี่ยเกิดแบบนี้นะแล้วก็ การถ่ายทอดกระแสประสาทเนี่ยนะครับเกิดได้สองแบบ แบบแรกนะครับเรียกว่าไซแนปเคมีอีกแบบนึงเรียกว่าไซแนปไฟฟ้าที่มาดูไซแนปเคมีก่อนนะครับ มีการทดลองนะครับของออตโตออตโตลอวีนะครับออตโตลอวีนะเขาทดลองนะครับโดยการนำหัวใจนะครับของสัตว์นะครับ มาใส่ในน้ำเกลือนะ หัวใจแรกเนี่ยนะครับยังมีเส้นประสาทสมองคู่ที่สิบอยู่ จากนั้นเขาก็กระตุ้น เส้นประสาทสมองคู่ที่สิบนี้นะครับด้วยกระแสไฟฟ้า เขาพบว่าหัวใจเนี่ยจะเต้นช้าลงเมื่อกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้านะหัวใจเต้นช้าลง จากนั้นเขาดูดเอาน้ำเกลือครับตรงนี้ มาหยดใส่แก้ว อีกแก้วหนึ่งที่มีหัวใจอยู่แต่ไม่มีเส้นประสาทสมองคู่ที่สิบ เขาพบว่าครับ หัวใจในแก้วที่สองนี่สามารถเต้นช้าลงได้ด้วยเพราะนั้นเขาก็เลยว่าเขาเลยคิดว่านะครับมันก็ต้องมีสารอะไรบางอย่างแหละที่หัวใจอันแรกนะครับในแก้วที่หนึ่งนี่สร้างออกมาแล้วปล่อยออกมา พอดูดมาใส่ในแก้วที่สองครับก็เลยสามารถชักนำหรือกระตุ้นให้หัวใจเต้นช้าลงได้ต่อมาครับเขารู้ว่าสารที่หลั่งออกมานั้นนะครับหลั่งออกมาจากปลายของเส้นใยประสาทเรียกมันว่าสารสื่อประสาทนะครับหรือ neurotransmitter โอเคนะ ซึ่งสารสื่อประสาทนั้นนะครับมีหลายชนิดนะอย่างเช่นอะซิลโคลีนนอร์พิเนฟรินเอนโดรฟินนะครับซึ่งสารสื่อประสาทแต่ละชนิดเนี่ยก็จะออกฤทธิ์แตกต่างกันโอเคนะครับไอภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพ ขยายออกมานะครับที่ครูอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วว่าพอมีกระแสประสาทมากระตุ้นใช่ไหม แคลเซียมไอออนก็จะหลั่งเข้ามาภายในเซลล์แล้วก็กระตุ้นให้ถุงบรรจุสารสื่อประสาทใช่ไหมครับเคลื่อนไปรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์แล้วปล่อยสารสื่อประสาทออกมาจากนั้นสารสื่อประสาทนี้ก็จะไปจับกับตัวรับนะครับที่ ปลายของ เซลล์ประสาทนะครับบริเวณหลังไซแนปเนาะทำให้กระตุ้นเกิดการกระตุ้นนะครับเกิดการชักนำให้เกิดกระแสประสาทต่อไปได้เนาะ ทีนี้คำถามต่อมาครับถามว่าถ้าสารสื่อประสาทที่หลั่งออกมาไม่มีการสลายตัวหรือไม่มีการลำเลียงกลับเข้าสู่เซลล์ประสาทก่อนไซแนปจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย คำตอบนะครับก็คือเซลล์ประสาทหลังไซแนปครับก็จะถูกกระตุ้นหรือยับยั้งตลอดเวลาขึ้นอยู่กับชนิดของเซลล์ประสาทนะครับอย่างเช่น ในกรณีของอะซิลโคลีนเนาะอ่ะกลับมานิดนึงนี่อะซิลโคลีนเนี่ยนะครับสารสื่อประสาทตัวนี้นี่นะถ้าเกิดว่ามันไปจับกับตัวรับที่กล้ามเนื้อโครงร่างนะครับอย่างเช่นที่กล้ามเนื้อมือแขนขาอย่างเงี้ยนะครับมันจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิดการหดตัวแต่ถ้าอะซิลโคลีนตัวนี้ครับตัวเดียวกันนี้ไปจับกับกล้ามเนื้อหัวใจนะครับอันนี้จะทำให้หัวใจเต้นช้าลงนะครับเพราะว่ามันไปกระตุ้นให้ ช่องโพแทสเซียมไอออนเปิดนะครับก็จะทำให้ จำได้ไหมช่องโพแทสเซียมไอออนเปิดก็จะทำให้เกิดระยะ repolarization นะครับโอเคเนาะ อ่าเพราะนั้นนะครับเซลล์ประสาทก็จะต้องเมื่อหลั่งสารสื่อประสาทออกมาแล้วเนาะมันก็จะต้องมีการทำลายนะครับหรือดูดกลับไป กรณีหนึ่งครับเมื่อกี้ไซแนปเคมีที่ไซแนปไฟฟ้าไซแนปเคมีต้องมีสารสื่อประสาทใช่ไหมไซแนปไฟฟ้าครับอันนี้ก็พบได้นะครับในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็บางบริเวณในสมองของคนเรานี่แหละด้วยนะครับ ไซแนปไฟฟ้าเกิดจากไซแนปมันอยู่ใกล้กันมากนะครับแล้วก็ช่องโปรตีนเชื่อมติดแบบนี้เลย ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เลยโดยตรงแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ไซแนปไฟฟ้ากับไซแนปเคมีต่างกันยังไงนะครับไซแนปเคมีมีขั้นตอนเยอะกว่าใช่ไหม action potential มาใช่ไหมครับ ไปกระตุ้นให้แคลเซียม ไหลเข้ามาในแอกซอนปล่อยสารสื่อประสาทสารสื่อประสาทจับกับตัวรับใช่ไหมครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้า แต่ถ้าไซแนปเคมีครับ สัญญาณประสาทใช่ไหมครับเคลื่อนที่ผ่านโปรตีนเลยเหมือนง่ายๆกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านได้เลยเพราะมันใกล้กันมากแล้วก็เกิดต่อเนื่องไปได้เลย โอเคนะครับอันนี้ทั้งหมดคือเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเรื่องเอ่อ การเกิดกระแสประสาทนะครับทีนี้เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับให้นักเรียน ทำใบกิจกรรมนะครับที่ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะลูกนะ นักเรียนทำใบกิจกรรมที่สามนะครับ สักครู่นะครับ อ่าคาบที่แล้วเราทำเสร็จใบกิจกรรมที่สองใช่ไหมครับให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่สามนี้นะครับการทำงานของเซลล์ประสาทโอเคนะครับซึ่งคำตอบนะครับจะอยู่ในคลิปที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับ โอเคนะมีอยู่ทั้งหมด อ่ะสิบสามข้อนะครับสิบสามข้อเนาะอ่ะโอเคเพราะนั้นดูคลิปนี้จบก็ทำใบกิจกรรมที่สามนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ